ส่วนมากนักปฏิบัติในขั้งพุทธกาล ยุคนั้นคือการศึกษาเขามีน้อยมาก ในความรู้ในภาคปริยัติแทบจะไม่มีเลย เพราะว่ายุคนั้นสมัยนั้นไม่มีตำรับตำราได้อ่านกัน เพียงว่าได้ยินในฟังในภาคปริยัติ ในช่วงขณะฟังเทศน์นั่นเอง ฟังเทศน์พระพุทธเจ้าบ้างฟังเทศน์พระอริยเจ้าบ้าง ก็เข้าใจตามที่เทศออกมา แล้วก็นำอุบายธรรมะที่ฟังได้นั่นแหละนิดนิดหน่อยๆนั่นแหละไปปฏิบัติ ฟังได้เท่าไรก็ไปปฏิบัติได้เท่านั้น ในสุดท้ายก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ คือฟังเทศนิดหน่อย มีความรู้ในการฟังเทศในนิดหน่อยเท่านี้ แต่ไปภาวนาปฏิบัติมันขยายความเอง ขยายความในธรรมะที่ฟังมานิดหน่อยนั่นแหละ ไปตีความ ไปพิจารณาขยายความออกด้วยสติปัญญาของแต่ละท่านแต่ละท่าน มาสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้อธิบายความไปศึกษาไปตีความหมายไป แต่การตีความให้มันถูกตามหลัก ความเป็นจริงกับสิ่งนั้นนะ นี่แต่ว่า เป็นการฝึกปัญญาในการศึกษาธรรมะ ในครั้งพุทธกาลเป็นอย่างนั้น แต่ยุคนี้สมัยนี้มีความแตกต่างกันตรงไหน คือความแตกต่างคนยุคนี้ก็มีความรู้มาก มีหนังสือธรรมะครูบาอาจารย์ได้เขียนเอาไว้มากมาย แล้วก็ไปอ่าน เมื่ออ่านมาก็มารู้สิ มารู้ตามที่ครูบาอาจารย์เขียนเอาไว้ เพียงรู้เท่านี้ก็เลยหยุดกันแค่นี้ ไม่ต่อเติม ไม่ขยายความ เพราะอะไรเพราะครูบาอาจารย์ได้ขยายความเอาไว้แล้วทั้งหมดในหนังสือนั้น ผ่านไปจุดไหนก็เข้าใจ เห็นตามท่านเห็นตามท่านเห็นตามท่านไป แต่การเห็นตามท่านนี่คือว่าเห็นด้วยความรู้เฉยๆ คือรู้ตามหลักการ ที่ท่านเขียนเอาไว้เท่านั้น การรู้เพียงเท่านี้ก็จะขยายปัญญาเราไม่ได้ คือปัญญาเราไม่ทำงานเลย คือไม่คิด ไม่ติดไม่ต่อไม่ตีความหมายในธรรมะหรอกนะ ก็ได้เอาเพียงแค่รู้แล้ว แต่ถึงจะเอาปัญญามาศึกษาเอาศึกษามาตามความรู้นั่นแหละ เมื่อศึกษาไปหรือพิจารณาทำตามปริยัติไปไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงมันก็เบื่อ จืดจางไป เพราะไม่อะไรเกิดขึ้น มันเฉยๆ มันจืดๆแล้วก็เบื่อในการปฏิบัติ นั่นคืออะไรคือรู้แล้วนั่นเอง เอาความรู้แล้วเป็นตัวตัดสิน ก็เลยอยู่ตัวเพียงแค่นั้น ปัญญาก็เลยไม่ไป ปัญญาเนี่ยทำงานไม่ได้เลย เห็นว่าการศึกษาความรู้ต่างๆแทนที่จะเอามาประกอบกับปัญญาตัวเองไม่เอา เอาเพียงแค่นั้น ถือว่ารู้แล้วอันนี้ก็รู้แล้ว ก็เลยไม่ทำอะไรต่อไป ก็เหมือนกันกับว่า พ่อแม่หาเงินทองกองสมบัติเอาไว้เต็มบ้านเต็มเมือง เต็มบ้านเต็มธนาคารนะ เมื่อลูกเกิดมาเนี่ย มาครองสมบัติของพ่อแม่ ไปไหนก็มีแต่รถมีแต่เงินเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เนี่ย หลาย ร้อยหลายพันล้านเนี่ย ลูกคนนี้เขาจะมีน้ำใจที่จะไปก่อสร้าง มีความคิดหาเงินหาทองเพิ่มเติมไหมเขาไม่คิด จะคิดทำไมเขามันเต็มบ้านอยู่แล้วนี่ จะใช้เงินใช้ทอง มรดกพ่อแม่หาไว้มันก็ เหลือเฟือแล้วเนี่ยจะไปหาทำไมเล่า อันนี้เองก็ทำไมลูกคนนั้น ไม่รู้จักการครองชีพหรือไม่รู้จักการหาเงิน มันมีทั้งหมดอยู่แล้ว เลยเป็นคนประมาทขึ้นมา เหมือนกับว่าคนไม่ เคยทำอาหารกินโดยส่วนตัว แต่ละวันแต่ละวันมา มีคนใช้หรือมีคนใดคนหนึ่งยกอาหารมาให้กิน พอตอนเช้าก็มี ตอนสายก็มีตอนค่ำก็มี จะเป็นกาแฟก็ดีอาหารก็ดีต่างๆโดยเราไม่ต้องไปคิดไป คำนึงถึงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอะไร มีแต่คนใช้เอามาให้กินซะแล้วก็กินกันไป แต่ว่าอาหารก็มีคนยกสำรับเข้ามาแล้วก็ลักนั่งกินอยู่นั่นแหละ อิ่มแล้วก็แล้วกันไป คือไม่ได้คิดว่าอาหารมันเขาทำอย่างไร คือไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้น มันอิ่มแล้วสบายแล้วก็ เอาเพียงแค่นั้น เคยไม่นึกไปว่าถ้าคนที่ทำอาหารมาให้กินนั่น เมื่อเขาตายไปหรือเขาหนีไป เราจะมาอะไรต่อ ไม่คิด เพียงคิดแต่ว่าหาคนใหม่มาอยู่แทน ทำอาหารแทนเท่านั้นเอง ตกลงว่ากินอาหารตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายตัวเองทำไม่เป็นอาหารหรอกนั้น ทำไม่เป็นเลย แต่กินเป็นอิ่มเป็น นี่เหมือนกัน หลักการปฏิบัติ การศึกษาธรรมะก็เหมือนกัน ที่รู้ธรรมะทุกวันทุกวันนี้ เป็นธรรมะของคนอื่นผู้อื่นเขียนตำราออกมาให้เราได้อ่าน เราได้เข้าใจตามตำราที่ท่านเขียนเอาไว้ โดยไม่ต้องไปคิดให้มาก ให้เสียเวลา ไม่ต้องไปคิดให้เสียสมอง อยากรู้ธรรมะหมวดไหนก็ไปศึกษาเอาธรรมะหมวดนั้น มันก็เรียกกันเท่านั้นไปเรื่อยๆ นี่เองคือว่าการภาวนามันยังไม่ก้าวหน้าเพราะเรื่องเหล่านี้ การภาวนาปฏิบัติจะก้าวหน้าจะเดินขึ้นได้นะต้องอาศัยว่าสติปัญญาของแต่ละคน อบรมสั่งสอนมาฝึกมาอย่างดี จึงจะทำให้การภาวนาก้าวหน้าได้ ไม่ใช่เพียงความรู้อย่างเดียวได้ก้าวหน้าไม่ใช่ มันต้องฝึกสติปัญญามา อบรมตัวเองสอนตัวเอง เอาความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดมาสอนตัวเองให้เป็น ในส่วนใหญ่เราเรียนรู้มา การศึกษามาเรียนรู้มาทั้งหมด ถ้าเราไม่มีอุบายปัญญาไม่มีปัญญาจะมา เอาธรรมะที่เรียนรู้มาสอนตัวเองได้มันก็ไม่ได้ทั้งสิ้น มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยสอนตัวเองไม่เป็น เคยเปรียบเทียบให้ฟังอยู่เสมอๆว่าเหมือนกันกับอาหาร เราก็รู้อยู่ว่าอาหารอะไรต่ออะไร จะเป็นอาหารสำเร็จรูปเท่านั้นเอง อยากกินอาหารอย่างใดก็ไปสั่งร้านเข้ามา อยากก๋วยเตี๋ยวก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาอยากลาบอยากแกงอยากต้มอะไรไปสั่งมากินสั่งมากิน โดยตัวเองไม่ต้องไปคำนึงถึงการทำอะไรบ้าง อันนั้นเพียงแค่นั้น โดยคำนึงว่าการ ประกอบอาหารเป็นอย่างไร ไม่เข้าใจ ถ้าสมมติว่าอาหารร้านเขาปิดเสียเขาไม่ทำ เราก็ยอมอดอีกเลย หรือเขาย้ายหนีจากที่นั่นเสียหรือเขาตายไปเสียเราอดถึงมันตายเช่นเดียวกัน คือทำกินไม่เป็นนั่นเอง เดี๋ยวจะดูหลักสูตรมาอย่างเดียวมันไม่พอนะอาหารเนี่ย มันต้องฝึกทำอีกที แต่ว่าแกงเผ็ดเนี่ยแกงเผ็ด เขามีหลักสูตรอะไรบ้างแต่ละสัดส่วนเขาทำอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง จำนวนปริมาณอย่างไรนะเรารู้จักไหม ก็ไม่รู้จักแต่รู้ว่าเขาใส่พริกก็ใส่เกลือก็ใส่น้ำปลาก็ใส่ใส่ลงไป แต่ปริมาณในการใส่เรารู้จักไหมไม่รู้จัก อันนี้มันไม่สมดุลกัน บางทีอาจจะเป็นน้ำปลามากเกินไปบางทีก็พริกมากเกินไป บางทีอะไรมากเกินไปแล้วเนี่ยมันไม่สมดุลกันอาหารมันก็ไม่อร่อย นี่เหมือนกันการภาวนาปฏิบัติเช่นเดียวกัน เพียงเรารู้ตามตำรามาตอนนี้ ใครเอาความรู้ทั้งหมดมาศึกษามาวิเคราะห์วิจัย ในสัดส่วนในการฝึกสติปัญญาของเรา หรือสมาธิของเราเนี่ยมันมีสัดส่วนอย่างไร เราไม่เข้าใจอีกส่วนนี้ ในการภาวนาจึงไม่ก้าวหน้าเป็นเพราะเหล่านี้เอง